รักกันนะ please แต่งโดย ladyraina สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พุทธศักราช 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ห้ามคัดลอก ทำซ้ำ ดัดแปลง หรือนำส่วนหนึ่งส่วนใดไปเผยแพร่ หรือกระทำการใดๆ โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษร ตอนที่ 6 ห้องประชุมที่เสร็จสิ้นการประชุมแล้ว ถูกทิ้งไว้ให้เงียบงัน ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันเพิ่งถูกใช้เสนอผลงานกันอย่างฟาดฟัน จนเรียกได้ว่าร้อนระอุ ชายหนุ่มมองโต๊ะกาแฟที่ถูกจัดเก็บจนเหลือเพียงความว่างเปล่า ขยับนิ้วเรียวยาวกดปิดสวิตช์ไฟตามปกติ จากนั้นจมูกโด่งก็ค่อยๆสูดหายใจเข้าเต็มปอด คลายความเครียดจากการประชุมที่เริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายและจบลงเอาตอนเย็น แต่ถึงอย่างนั้นจอมทัพก็ยังมีสีหน้ายิ้มแย้ม เพราะมีสิ่งที่น่าอภิรมใจรอเขาอยู่หลังจากเลิกงานยังไงล่ะ คุณทัพครับ จู่ๆเสียงเลขาผู้เป็นชายวัยกลางคนเรียกรั้งเอาไว้ ให้เขาต้องหยุดชะงักฝีเท้า คือมีเอกสารด่วนต้องเซ็นครับ คุณเลขานุการทราบดีว่าการเรียกจอมทัพให้เซ็นเอกสารด่วน มักทำให้เจ้านายหนุ่มอารมณ์เสียเล็กน้อย ระยะนี้จอมทัพเหมือนมีนัดที่ตั้งตารอคอยอยู่ทุกเย็น ชนิดที่หากทำให้เขาเสียเวลามากขึ้นแม้แต่นาทีเดียว สีหน้าคนคนนี้จะดูหงุดหงิดอย่างชัดเจน อ๋อ เอามาเลยครับ แต่น่าแปลก วันนี้จอมทัพกลับเหมือนไม่ได้รีบไปไหน เขายังยิ้มนิดๆ ซ้ำยังถือปากการอ ก่อนจะลงมือเซ็นอนุมัติอย่างใจเย็น นั่นทำให้เลขาหนุ่มโล่งใจขึ้นมา แล้วก็ตารางวันพรุ่งนี้ ผมว่าพรุ่งนี้ผมจะเข้าออฟฟิศเพิ่มอีกวัน ถ้าใครมีเอกสารต้องรออนุมัติ ก็เอามาให้อีกได้นะ ได้ยินดังนั้น เลขายิ่งแปลกใจยิ่งกว่าเก่า ปกติเจ้านายหนุ่มไม่ใช่คนแบบนี้ เรียกว่าถ้าวันไหนไม่มีงานสำคัญ เขาก็จะไม่เข้าออฟฟิศ เหมือนมันเป็นเรื่องเสียเวลา แล้วไปเสเพลนัดเดทกับสาวๆแทน แต่ใครจะว่าอะไรเขาได้ ในเมื่อจอมทัพเป็นประธานของบริษัทนี้ ใครจะไปใครจะมา ก็ต้องเป็นไปตามกำหนดเวลาที่เขาพึงพอใจ แม้มันจะดูเอาแต่ใจในสายตาคนนอกก็ตาม คุณทัพ ช่วงนี้ดูอารมณ์ดีจังเลยนะครับ เลขาอดทักไม่ได้ พลางมองเจ้านายด้วยท่าทีแปลกใจ ขณะที่จอมทัพเงยหน้าขึ้นจากเอกสารไม่ได้ว่าอะไร จริงๆแล้วเขาพอรู้ตัวว่าก่อนหน้านี้ตัวเองทำตัวงี่เง่าในที่ทำงานบ่อยๆ แม้คนอื่นจะไม่ได้แสดงออกให้เห็นก็ตาม เขาไม่ได้เข้าออฟฟิศอย่างเป็นกิจจลักษณะทำให้เลขาต้องส่งเอกสารสำคัญมาให้เซ็นที่บ้านอยู่ประจำ เป็นการทำงานแบบเกียจคร้านและไม่น่าชื่นชมจริงๆ แต่ช่วงนี้เขาทำตัวดีขึ้น เนื่องจากช่วงกลางวันไม่ต้องไปตามนัดสาวที่ไหนอีก แค่มาทำงานแล้วกลับบ้านให้ตรงเวลา เดี๋ยวก็ได้เจอคนที่อยากเจอ วันนี้มีเท่านี้ใช่ไหม เขาถามเลขาที่รวบสมุดเสนอเซ็นเข้าแฟ้มไปแล้ว หมดเท่านี้ครับ ขอบคุณครับคุณทัพ เสร็จธุระเรียบร้อย จอมทัพก็เดินไปยังโถงด้านหน้า กดลิฟต์ลงไปที่ชั้นใต้ดิน ซึ่งเป็นลานจอดรถ หลังจากนั้นไม่นาน รถยุโรปสุดหรูก็เคลื่อนออกจากตัวตึก เขารีบบึ่งรถกลับบ้านให้ไวที่สุด จากนี้ต่างหากล่ะ ถึงจะเป็นนาทีทองของวันสำหรับเขา เย็นนั้น หลังจากเช็คความเรียบร้อยทั้งหมด ขวัญจิราก็ปิดร้าน เตรียมตัวกลับบ้าน แต่เป็นบ้านของจอมทัพนะ ทุกวันนี้หญิงสาวรู้สึกเหมือนตัวเองต้องทำงานพิเศษเพิ่มอีกงาน แถมยังไม่ได้รับค่าจ้างหรือผลประโยชน์ใดๆตอบแทนด้วย จอมทัพส่งข้อความมาบอกว่า กลับถึงบ้านแล้วกำลังรออยู่ค่ะ เพียงแค่นั้นก็ทำให้ขวัญจิราถอนหายใจยาว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น เธอก็ขับรถเก๋งสีขาวแล่นเข้ามาจอดในโรงรถบ้านตนเอง น้องขวัญ ทันทีที่ก้าวลงมาก็ได้ยินเสียงทักทายทันที ขวัญจิรารีบหันไปทางต้นเสียงที่ยืนยิ้มกริ่มตรงข้างรั้ว ภาพนั้นทำให้เธออดคิดไม่ได้จริงๆ ว่าบางทีจอมทัพก็ทำตัวเหมือนสุนัขที่รอเจ้าของกลับบ้าน แถมยังยิ้มกว้างน้ำลายยืดส่ายหางพับๆออกมาต้อนรับ เพื่อไม่ให้เสียเวลามากกว่านี้ เธอจึงรีบสาวเท้าไปบ้านเขา เย็นนี้อยากกินอะไรดีคะ จอมทัพได้ยินแล้วยิ้มร่าตอบเหมือนเดิม พี่กินอะไรก็ได้ค่ะ จริงอยู่ที่เขาไม่ใช่คนเรื่องมาก ทำอะไรให้กินก็กิน ไม่ปริปากบ่น ไม่มีบอกว่าจะเอานั่นจะเอานี่ นับว่าเลี้ยงง่ายถ้าเทียบกับคนทั่วไป แต่ที่ทำให้เธอรู้สึกลำบากใจ คงเพราะเขาชอบขอให้เธอทำอะไรแปลกๆ แบบคาดเดาไม่ได้นั่นแหละ ค่ะ เธอส่งยิ้มฝืดๆตอบ เสตามองทางอื่นอย่างครุ่นคิด ความรู้สึกอึดอัดแน่นอยู่เต็มอก นี่ก็ผ่านมาเป็นสัปดาห์แล้วตั้งแต่ขวัญจิราต้องคอยเอาใจจอมทัพแบบนี้ทุกเย็น เขาเองก็ช่างขยันสรรหาชุดเซ็กซี่จำพวกชุดนอนไม่ได้นอนมาให้เธอใส่ตอนทำกับข้าวทุกครั้ง หญิงสาวรู้สึกว่ามันน่ารำคาญมาก แต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่จอมทัพแค่เพียงยืนดูเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเกินเลยกว่านั้น หญิงสาวจึงพอจะรับได้อยู่ วันนี้เป็นชุดอะไรคะ หญิงสาวถาม เมื่อเดินเข้ามาในบ้านอีกฝ่าย ส่วนจอมทัพก็มาช่วยเอากระเป๋าเธอไปวางบนโซฟาให้ตามเดิม วันนี้เป็นชุดเมดค่ะ ว่าจบเขาก็เอาชุดสาวเมดสุดเซ็กซี่มายื่นให้ขวัญจิราดู นี่ก็คล้ายชุดอื่นๆที่ผ่านมา เป็นสายเดี่ยวสีดำแหวกหลัง มีระบายทั้งตรงสายและชายกระโปรงสั้น ด้านหน้าเป็นผ้ากันเปื้อนสีขาวผืนเล็กคาดเอว ไม่ใช่แค่นั้น ยังมี prop จุกจิกอื่นๆอีก นอกจากกางเกงในจีสตริงตัวจิ๋วสีดำ ยังมีปลอกข้อมือกับถุงน่องสีขาวลูกไม้ระบายนิดๆ และยังที่คาดผมเอ่ยโชเกอร์เอ่ย ถ้าใส่ไปทำอาหารแล้วน่าจะทำให้รำคาญแล้วก็ไม่ถนัดสุดๆ แต่เธอแย้งอะไรได้ล่ะ สุดท้ายก็ต้องเดินเข้าไปเปลี่ยนในห้องน้ำอย่างจำยอมอยู่ดี หญิงสาวพยายามเปลี่ยนชุดนานๆเพื่อถ่วงเวลา ไม่ถึง10 นาทีเธอก็ออกมาให้เขายนโฉมแต่โดยดี เหมาะมากเลยค่ะ จอมทัพกล่าวชมทันที โดยที่ขวัญจีราก็มีสีหน้าบอกบุญไม่รับเหมือนเช่นเดิม เธอกลอกตาเดินไปทางครัว สายตามองวัตถุดิบอย่างพินิจพิเคราะห์ ก่อนนึกออกว่าเธอจะทำอะไรให้เขากินดี นั่งรอก่อนนะคะ เดี๋ยวขวัญทำสปาเกตตี้ให้กิน เธอบอก ได้ค่ะ จอมทัพรับปากเฉกเช่นทุกครั้ง แล้วเขาก็ไม่ได้กลับไปนั่งดีๆเหมือนเดิม เขาเอาแต่ยืนมองเธอพลางยิ้มกริ่มอยู่นั่นแหละ จากที่ขวัญจิราขนลุกขนพองในช่วงแรก ก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความเคยชิน มือหนึ่งของเธอทำอาหาร อีกมือก็พยายามดึงชายกระโปรงเมดสีดำปิดบั้นท้ายให้มิดชิด เสียงกรุ้งกริ้งจากกระพวนตรงโชเกอร์ทำเอาเธอรำคาญไม่น้อย เส้นสปาเกตตี้ถูกลวกลงในหม้อต้มเดือด ตามด้วยการทำซอสที่ใช้มะเขือเทศและหมูสับ เมื่ออาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็ยกมาเสิร์ฟและนั่งกินมื้อเย็นพร้อมกับเขาที่โต๊ะ อาหารค่อยๆพร่องไปตามเวลา ระหว่างนั้น ดวงตากลมโตก็เหลือบมองนาฬิกาบนฝาผนังไปพลาง มันช่างน่าอึดอัดทุกครั้งที่เธอต้องมาทานอาหารที่นี่ ทั้งที่ปกติ มื้อเย็นควรจะเป็นมื้อที่มีความสุขที่สุดแท้ๆ ทันทีที่กินเสร็จ หญิงสาวก็เก็บจานชามไปล้าง และเตรียมเปลี่ยนชุดเพื่อกลับไปพักผ่อน แต่น่าแปลก วันนี้เธอกลับถูกจอมทัพรั้งข้อมือไว้ก่อนจะเข้าไปในห้องน้ำ วันนี้ขวัญนั่งดูหนังกับพี่หน่อยได้ไหมคะ ดูหนัง ฟังแล้วหญิงสาวก็แสดงสีหน้าขยะแขยงอย่างไม่คิดปิดบัง นี่มันประโยคยอดฮิตเวลาผู้ชายจะชวนมีอะไรกันไม่ใช่หรือไง แรกๆก็เปิดหนังดู ผ่านไปสักพักก็เปิดผู้หญิงข้างๆแทน ขวัญจิราคิดแล้วสะบัดข้อมือหลุดจากการเกาะกุมทันที ยิ่งเธอสวมชุดว่าวิวแบบนี้ เสื้อผ้าก็ยิ่งพเยอพยาบชวนมีอารมณ์เข้าไปอีก เธอไม่มีทางยอมให้เขาทำอะไรเด็ดขาด ท่าทีลนลานนั้นทำให้จอมทัพเดาความคิดของเธอออก เขายิ้มกริ่มก่อนพูดดักทาง น้องขวัญไม่ต้องกลัวนะคะ พี่ไม่ได้จะทำอะไร แค่อยากมีเพื่อนนั่งดูหนังด้วยกันเฉยๆ รับรองว่าไม่เปิดหนังแปลกๆให้ดูแน่นอน ถึงเขาพูดกรานก็ไม่ได้น่าเชื่อถือในสายตาขวัญจิราอยู่ดี แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีก สุดท้ายหญิงสาวก็นั่งลงที่โซฟาแบบทิ้งระยะห่างไปหลายฟุต ส่วนจอมทัพเป็นฝ่ายขยับกระแซะเข้ามาใกล้ทีละนิด น้องขวัญอยากดูอะไรเลือกได้เลยค่ะ ชายหนุ่มกดเข้า Netflix ในทีวี ก่อนส่งรีโมทให้เธอเลือก มาเอาใจกันแบบนี้มันหมายความว่ายังไง ขวัญจิราไม่เข้าใจเลยว่าตาคนนี้ต้องการอะไร พร้อมนึกสงสัยไปด้วยว่า เวลาอยู่กับผู้หญิงคนอื่น จอมทัพช่างเอาอกเอาใจแบบนี้ด้วยหรือเปล่า แต่ก็คงเป็นปกติของคาสโนวาตัวพ่ออยู่แล้ว บอกเลยว่าเธอไม่มีทางหลงกลหรอก หญิงสาวคิดอย่างนั้น เธอเข้าใจว่าถึงจอมทัพไม่เอาใจสาวๆ ก็มีคนอยากเข้าหาเต็มไปหมดอยู่ดี เธอมองรีโมทในมือสลับกับเมนูที่ปรากฏบนจอเงียบๆ ตรงช่องแนะนำขึ้นหนังบูที่เธอไม่คุ้นชื่อมา แต่ก็คงดีกว่าหนังประเภทอื่น ที่อาจทำให้เธอตกอยู่ในสถานการณ์สุ่มเสี่ยง ซะที่ไหนล่ะ พอหนังบูฉายไปถึงช่วงกลางเรื่อง ก็ด้านมีฉากหวานของพระเอกกับนางเอกที่ติดเรทแบบดูแล้วชวนให้หน้าร้อนวูบวาบซะอย่างนั้น เธอกดหยุดแล้วเลื่อนดูรายละเอียดของหนังอีกรอบ เลยเห็นว่าเป็นหนังเรท18 บวก เธอพลาดเลือกแบบไม่ดูตาม้าตาเรือเข้าแล้ว ปิดดีไหมคะ ขวัญจิราระแวงหนักจนต้องถามด้วยเสียงกล้าๆกลัวๆทำให้จอมทัพขำในลำคอ <laughs> ถ้าน้องขวัญเบื่อก็ปิดก็ได้ค่ะ พี่ไม่มีปัญหา มันไม่ใช่ว่าหญิงสาวรับไม่ได้ แต่เธอแค่กลัวว่าเรื่องที่นึกหวั่นจะกลายเป็นจริงต่างหาก ยิ่งสัมผัสได้ว่าแขนจอมทัพมาพาดอยู่บนไหล่ เธอก็ยิ่งรู้สึกเสียวสันหลังวูบ เอาแขนออกไปได้ไหมคะ มันหนักนะ ขวัญว่า ชายหนุ่มก็ยอมยกแขนออกปล่อยให้เธอเป็นอิสระ แล้วเปลี่ยนมาเป็นเอียงคอซบไหล่เล็กแทน หนักค่ะ ขวัญจิราพูดทันที งั้นพี่เปลี่ยนที่ก็ได้ คนอย่างจอมทัพมีหรือจะยอม เขาขยับตัวเปลี่ยนท่าแล้วทิ้งตัวลงบนตักของหญิงสาวทำเอาเธอสะดุ้งตัวโยน พอซบไหล่ไม่ได้ก็ลงไปนอนหนุนตักแทน แถมซุกหน้าไซต้นขาไม่พอ ยังสูดลมหายใจแรงหลับตาพริ้มทำเป็นไม่รู้สึกรู้สาอะไรอีก <sighs> หอมจัง เสียงเคลิบเคลิ้มกับรอยยิ้มกว้างนั้น ทำเอาขวัญจิราใจเต้นแรงทันที ไม่ใช่ใจเต้นเพราะขวยเขิน แต่เป็นเพราะกลัว ลุกค่ะ ปล่อยขวัญเลยนะคะ ไม่ค่ะ จอมทัพปฏิเสธ แล้วยังกอดเอวเมสาวเอาไว้แน่น ขออยู่อย่างนี้สักชั่วโมงนะคะ พูดอย่างเอาแต่ใจแล้วก็หลับตาพริ้มต่อ ทำเอาขวัญจิรานึกอยากบิดหูหมอนี่สักทีจะได้ยอมปล่อย แต่ว่าเธอไม่ชอบทำร้ายร่างกายใคร และไม่รู้ด้วยว่าถ้าทำแล้วเกิดผู้ชายคนนี้โมโหขึ้นมา เขาจะทำอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า ฉะนั้นปล่อยไปเหมือนเดิมแล้วกัน เคยมีผู้ชายที่ไหนทำแบบนี้กับน้องขวัญไหมคะ จู่ๆจอมทัพก็ถามขึ้นมา ขวัญไม่เคยอยู่ใกล้คนโรคจิตค่ะ เธอสวนกลับหน้าตาย แต่คนฟังไม่ได้สะทกสะท้านสักนิด แถมยังขำตอบอีก ทำเอาหญิงสาวนิ่วหน้าแบบไม่ชอบใจ ไม่รู้ว่าการโดนด่าว่าโรคจิตมันทำให้รู้สึกดีหรือยังไง พี่หมายถึงแฟนนะคะ แฟนน้องขวัญเคยทำแบบนี้ไหม คำถามนั้นทำขวัญจิราอึกอักไปชั่วขณะ เธอเงยหน้ามองจอทีวีเพื่อกลบเกลื่อน ขวัญไม่เคยมีแฟนค่ะ แต่คำตอบนี้ทำเอาจอมทัพลืมตาโพลง เลื่อนสายตามองอย่างไม่อยากจะเชื่อ เขารู้ว่าตอนนี้เธอยังโสด แต่ไม่นึกว่าจะถึงขั้นไม่เคยผ่านมือใครมาก่อน ไม่เคยเลยเหรอ แล้วคนคุยล่ะคะ ไม่มีค่ะ สมัยเรียนคุณพ่อกับคุณแม่เข้มงวดมาก ไม่ยอมให้ขวัญเข้าใกล้เพื่อนผู้ชายเลยค่ะ งั้นก็ซิงของแท้จริงๆนะสิ ไม่รู้ทำไมพอได้ยินแบบนี้ จอมทัพกลับหุบยิ้มไม่ได้ แถมยังเป็นรอยยิ้มที่ทำให้ขวัญจิราหวั่นใจกว่าเดิม ทำเอาเธอรู้ตัวว่าเผลอทำผิดพลาดครั้งใหญ่เข้าแล้ว ที่ทำให้จอมทัพล่วงรู้เรื่องนี้ หยุดทำหน้าเหมือนโรคจิตสักทีได้ไหมคะ เธอทนไม่ไหวจนต้องว่าออกมาตรงๆ ดวงตาหลับลงเพื่อพยายามทำให้ใจปลอดโปร่ง จอมทัพยังยิ้มไม่หุบอยู่ดี ใครจะไปคิดว่าคนน่ารักน่ารักอย่างนี้ จะไม่เคยตกเป็นของใครมาก่อน ยิ่งเธอชอบไลฟ์โชว์เซ็กซี่ด้วย เขายิ่งไม่คิดเลยว่าตัวจริงจะไม่เคยผ่านมือผู้ชาย เขาพอจะเข้าใจแล้วว่า ทำไมเธอถึงเลือก stream แนวนั้น บางทีอาจเป็นเพราะเธอรู้สึกเหงาและเปล่าเปลี่ยวที่ไม่มีใครก็ได้ งั้น ถ้าลองขอคบดู จะมีสิทธิ์ไหมนะ ชายหนุ่มคิดแล้วถามทันที น้องขวัญอยากมีแฟนไหมคะ ก็อยากนะคะ เธอตอบแบบไม่คิดอะไรมาก งั้นถ้าเป็นแฟนกับพี่ ไม่ละค่ะ ขวัญปฏิเสธหนักแน่นทันที ชนิดไม่รอให้อีกฝ่ายพูดจบประโยคด้วยซ้ำ ทำไมล่ะคะ จอมทัพทำหน้าเงางอด ถึงเขาจะลองถามแบบเผื่อๆ แต่ในใจก็แอบคาดหวังอยู่นะ ขวัญไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้ที่ท่าทางเหมือนโรคจิตค่ะ ขวัญจิราตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉย คำพูดนั้นไม่ต่างจากกระสุนยิงทะลุกลางอก ทำให้จอมทัพที่ก่อนหน้านี้ไม่รู้สึกรู้สาอะไร แอบรู้สึกเจ็บอยู่ลึกๆ แต่แน่ล่ะ ว่าต้องเก๊กว่าไม่รู้สึกอะไร แค่นี้ก็รู้สึกว่าตัวเองดูน่าสมเพชเกินไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไว้ใกล้ชิดกันมากๆกว่านี้ก่อน บางทีน้องขวัญอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ จอมทัพคิด ก่อนลุกขึ้นจากตักนุ่มๆ มานั่งหลังตรงทรงหล่อ แบบนี้พี่ดูไม่เหมือนโรคจิตหรือยังคะ เขาถาม แต่ขวัญจิราไม่ตอบ กลับมองด้วยแววตาเรียบเฉย ใบหน้าบึ้งตึงไร้อารมณ์ จู่ๆ การลุกมาเปลี่ยนบุคลิกกระทันหัน มันไม่ได้ช่วยแก้ไขภาพลักษณ์โรคจิตตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาหรอกนะ เธอถอนหายใจแล้วจึงลุกขึ้นยืน วันนี้พอได้หรือยังคะ ดูท่าทางน้องขวัญอยากกลับบ้านเต็มทน จอมทัพก็คงไม่กล้ารั้งเอาไว้อีก ได้ค่ะ งั้นไว้พรุ่งนี้น้องขวัญค่อยมาหาพี่ใหม่นะคะ มันก็คงต้องเป็นแบบนั้นล่ะค่ะ ถึงน้ำเสียงเธอฟังดูเหมือนอยากให้โลกแตกสักที แต่ก็ยังยอมรับปากว่าจะมา เท่านี้ก็ทำให้จอมทัพหายหงอยเป็นปลิดทิ้งแล้ว รอจนขวัญจิราเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย จอมทัพก็เดินออกไปส่งตรงหน้าบ้านอีกฝ่ายตามเดิม พรุ่งนี้เจอกันนะคะ น้องขวัญ ชายหนุ่มส่งยิ้มระรื่น ขณะที่สาวเจ้าของชื่อหันมองอย่างเย็นชาที่สุด แต่นี่เป็นปฏิกิริยาตอบกลับที่ปกติมาก จอมทัพชินซะแล้วล่ะ
สามารถซื้อนิยายเล่มนี้ได้ทางเมฟแล้วนะเหมียว